มาเพื่อนๆมาเนี่ยไก่มาเนี่ยไก่เจ้าเจ้า เดี๋ยวไปง่ายมากขึ้นนะครับเอ็นดูมั้ย หนังอยู่ เหนื่อย ฮะ เหนื่อยไหม มาประมาณ เหนื่อยไหม ครับเพื่อนๆเราอยู่ก้อนนี่ตึ้งบรรยากาศลานน้ำชานะครับ เกรถป้านลานน้ำชานะครับนี่ไปจอดนะครับอ้อมๆ นะครับจ่ารอนตะเกล ไอ้แต่แรงก็ หอมโจ้ เนี่ยไว้กัน มาเพื่อนๆมากินเนี่ยไก่มา เดี๋ยวแบ่งให้รู้ไหมนะครับรู้มากมันเลยเป็นรู้ มันนะมึง <laughs> ร้อยเอ๊ะต้องร้อยเอ๊ะ บอกเลยว่าร้อย เนาะ กินกับมาทุกวันเลย <laughs> จัด กินกับมาทุกวัน เขา กินอะไรกัน ฮะจ่ารนกันมั้ยจ่ารน มากาแคว ฮะ เกี่ยวจ่ารนมากาแคว ฮะ กล่องร้อย แหลนหนุ่มจุ๊บ <laughs> จัด กินกำบนมากำแล้ว ทำข้าวไว้เดียวไม่กินแล้วข้าวไว้เดียว ฮะ rồi ไปอยู่ก่อนเราไป กลับบ้านเราไป ฮะ ไปกินข้าวไปเดี๋ยวก่อนเลย เกี่ยวมั้งอะไรก็พี่เกี่ยวมั้งอะไร เอาเพื่อนมากิน กันเดี๋ยวไกลมา นี่ปีกไก่ นี่ ปีกไก่กับกระเทียมกันกระเทียมเจียว เนี่ย แหล่ดูก่อน แหล่ดูได้ก่อน <laughs> เป็นกองเลย <laughs> กินดูเป็นกองเลยเนี่ย ปีกไก่ไหมปีกไก่ ปีกไก่ร้อนๆนะครับ ปีกไก่ร้อนๆนะครับ ข้าวเหนียวด้วย นะครับ อ่าน นะครับเดี๋ยวปักได้เนี่ย ขี่รถผ่านร้านน้ำชาร้านกาแฟเนี่ยหอมนะครับ หอมชวนกิน นะครับ แบ่งกันนะครับเราสองคน เรามีอะไรต้องแบ่งกันนะครับ <laughs> เอา มากินกันเดี๋ยวไก่มา ร้อนๆ ร้อนๆหอมๆ กินกระดูกเป็นกองนะ อร่อยมากเลย นะครับเวลานั่งกินเหนียวไก่แบบนี้นะครับคิดถึงบ้านนะครับคิดถึงบ้านคิดถึงแม่นะครับพอเช้าเช้าตื่นขึ้นมาก็คือ ต้องแค่รถไปซื้อเหนียวไก่แต่วัดบุญปอมก่อน นะครับ ของร้อยนะครับ ว่าเช้า ไก่ดีว่านอนตื่นได้นี่คือว่า ไม่นอนตื่นได้เลยแหละใช่ไหม เหนียวไก่เนี่ยเขาชนมาเขาจะใกล้กว่าเช้านะครับอ๋อ ร้านน้ำชา ฝากช่อง Chan Siam ชาแนลด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดซับกระดิ่งไว้นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวเหนียวไก่ก่อน <laughs> มา